คือผมไปคุย
ป้องด้วย
ซึ่งไปเห็นมัน
ก็บ้านก้องเขาเนี่ยมันยังทำร้ายมั้ย
หนึ่งปืนยาลั่งเนี่ยไปไว้ในบ้าน
อืม
พอถึงยาลั่งไว้ในบ้านผู้กองก็เข้าบ้านจะไปเอาปืน ก็ไม่กล้าเขาก็ไม่กล้าไปผู้กองก็ยุคนี้ซึ่งไปคุยที่โรงพักว่ามันมีคนอยู่
ก็หมดเลย
ไรเย็น
ก็รู้นี่ใส่ไม่เป็นไรได้ส่งไม่ส่งทิ้งอะไร
มาไม่เคยให้เข้าแขไม่
อืม
ก็เมื่อคืนตอนพวกกลับมาสวัสสัญญามา
ซึ่งไม่รู้มันจะเครียด
ตั้งแต่วัดสัญญาบอกไอ้บ้านนี้เวลามันเมาแล้วมันแล้วก่อเรื่อง
อืม คือคนละแวะนี้เป็นอันว่าดูกันกลัวหมด
รู้หมดตั้งแต่ปลาซอย
ยิ่งถ้ามันเครียดไม่ได้กินยาโน่นนี่ก็ยิ่งขลังแรง
เอา ปลาซอย ไอ้จริงรายค้าปลาซอย
อืม
ก็ไปคุยบ้านสวัสดิ์ดม เริ่มกลิ้งตรงนั้นตอนน้ำมันปลาซอย ตอนนี้คือ
เริ่มนี่คือใครอ่ะ
เมียมัน
เมียมันเชื่อเอื้อม
อ๋อ
คือเมียเมินนี่ก็ยุ่ไม่ก็ได้เลยเมีย
ไม่ได้
อาหารอยู่ไหม
เมียเป็นบ้านนี้เลย
แหมยังเป็นกวานไม่ได้
อืมก็ไม่อยู่บ้านไปแล้ว
ไม่มีเลย
อ๋อออกไปแล้ว
น่าจะไปทำงานหรือไปไหนไปทำงานแล้วหรือวันชื่อ
ไม่มีประมาณจะลงผักไม่ออกอยู่ป่าหนามมันสุด
อยู่มานาน
บ้านน้ำ
อืม
ซึ่งแต่ว่านี่มันก็ยังมาเที่ยวเดินอยู่
แต่ว่าอยู่ในบ้านที่อยู่ในบ้านตลอด
อยู่มันเที่ยวขับรถไปดูถ้าใครมาก็มา
อืม
เดี๋ยวครับ
ยืนสุมตรงนี้
ออกไปออกมา
อ๋อมัน
ตอนที่เพื่อนมาเยี่ยมฉุดเจ้ยมายืนสุมอยู่
มาตรงนั้นมีต้นไม้บังไง
อืม
อืมซึ่งก็มีท่าทางเหมือนกับว่าเรามันทำอะไรเราทำอะไรมันไม่ได้พันนั้นเนอะ
เราทำอะไรไม่ได้อะ
อืม
กูเป็นตำรวจได้มันนะ
แต่ว่าเราก็ยังหวาดกลัวอยู่
เออ
คือเราไว้ใจได้อะ
อืม
คุณ
ไม่รู้ว่าที่เป็นขึ้นต่อหรือ
เราราษฎรน่ะ
อ่า
ทุกมันเปิดดูแค่เลี้ยทุกวัน
ตั้งเขาจาราศีมีปืนในมือแล้วก่อเหตุแล้วตำรวจยังอยู่นี่ ก็คือนี่ ไม่ไว้ใจตำรวจผมเป็นไง
อืม จะไม่ยอมดำเนินการอะไรให้เราเลยเรายังรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในชีวิตกับสิ้นเรา
ทุก
แต่เดี๋ยวคนหน้ากระสุนจนต้องเจอเอง
อ๋อเราห้าเจอเอง
ต้องเจอเอง
ทุกนี้ประเดี๋ยวเผือนที่เป็นผอ.มาเยี่ยมวันนี้ถ้า
แต่ว่าทุนไหนอยู่นะ
ผมกลับมาเอาไปแล้ว
เป็นชาวบ้าน
อืม
ยิงอย่างนี้อะไรคงมันพาไปขังลืมแล้วแหละวะแต่นี่ทำไมมีเป็นตำรวจทำไมถึงไม่ดำเนินการ
โทรไปเรียกเมื่อคืน
ก็ถือว่าอีกพักหนึ่งนะคือตำรวจก็เป็นผู้ร้ายได้
อืม
กันคนอยู่ใน
ถึงอยู่ไว้ไหมนี่พี่น้อยคิดว่าจะต้องปิดบ้านไปอยู่อาศัยบ้านคิดว่าพันพื้บ้าง
ไม่รู้ที่ไปตรงนั้น
นี่บ้านผีผีไปได้อะ
อืม
เราก็ต้องสู้ไว้เราก็ต้องป้องกันตัวเองจ้ะ
ไม่สู้แบบนี้เราก็อยู่ปกติเราไม่มีอะไรอยู่นี่
อืมปืนเลยตอนมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ ถึงสู้เพื่อทีนี้ลบอย่างเดียวเหรอ
รับอย่างเดียวปิดตูบ้านไว้
ลบ แต่ไม่รู้ที่ลบผลกระตุ้นได้กี่ทีครั้งนี้ถือว่าโชคดีไปทีไม่เจอได้แต่ว่าก็ตัดสินก็เสียให้
ก็คือมันก็ตกใจกันหมดนะ
ซึ่งทีนี้เมื่อวานเด็กมันก็เล่นกันตามปกติซึ่ง
เมื่อคืนตอนกลับมามีเด็กในบ้านมาเล่นอยู่7 คน
ก็เที่ยวเล่นตามซอยนี้ซึ่งก็
เด็กในนี้ต่างคืน
เด็กมาเล่นเสียงดังเลยเดี๋ยวมันหงุดหงิดมันจะกราดเอาวะ
มาเล่นอยู่ในห้องในบ้าน
เราก็เลียหลูเลียล้านเลียเพื่อนหลูเลยบอกมาเล่นในบ้าน
อืม
ครับ
แหมเขามาบอกเองเหรอ
เขาก็ต้องป้องกันแหมเขาบอกเพื่อนบ้านเลยตึงหนูเพื่อนบ้านนู้นก็มาบอกอีกทีนึง ว่าหนูว่าแหมเขาเที่ยวสร้างไว้ว่าอย่าเที่ยวพูดเลยอย่าเที่ยวมองเที่ยวเลยมันเกลียดยิ่งเกลียดนักกว่า
ซึ่งเด็กๆมันเล่น เราห้ามโหลก็ไม่ได้เลย
เดี๋ยวสัมผัสกันใช่ไหมหนัง
อยู่บ่ดีแต่บังเอิญมันก้มลง
จุดนั้นนะ
ที่หลังสวนนะครับไม่ใช่ปากน้ำหลังสวน ก็มีเหตุนะฮะ มีประชาชนถูกกระสุนปืนยิงเข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็ ถูกเศษกระจกเนี่ยกระเด็นบาดได้รับบาดเจ็บ ก็มีการมาแจ้งความที่สภ.หลังสวน พนักงานสอบสวนก็ไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ทราบว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเจ้าที่ตำรวจที่ปากน้ำหลังสวน นะครับเราก็ได้ผมก็ได้สั่งการให้ทางผู้กำกับสภ.หลังสวนเข้าไปดำเนินการ ตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ เมื่อวานก็ได้มีการป้องกันไม่ให้เหตุเกิดขึ้นซ้ำซ้อน นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทางผู้ต้องหาก็ได้เข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนก็ได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหานะครับเรื่องพยายามฆ่าแล้วก็มีอาวุธปืนและพกพาอาวุธปืนนะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยจากการสอบถามตัวผู้บัญชาของทางสภ.ปากน้ำหลังสวนเนี่ยก็ ทราบว่าทาง ผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการป่วยนะครับซึ่งก็ หลังจากที่ได้มอบตัวแล้วก็ประกันตัวไปเพื่อที่จะไปทำการรักษาตัวนะครับแต่จากเบื้องต้นเนี่ยตัวผู้ต้องหาเองก็มีความประพฤติเรียบร้อย แต่อาจจะสืบเนื่องจากอาการป่วยและก็อาการการดื่มสุราก็ทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นครับ
ครับสำหรับตอนนี้เราตั้งข้อหาอะไรไว้บ้างครับ
ก็ข้อหาพยายามฆ่าครับแล้วก็มีอาวุธปืนแล้วก็พกพาอาวุธปืนครับ
ครับแล้วในส่วนของการหนีเวรที่ต้องเข้าประจำการนะครับเราได้ตั้ง ระเบียบวินัยอะไรยังไงบ้างครับ
ได้สั่งการให้ผู้กำกับให้ผู้บัญชานะครับ ตรวจสอบแล้วก็รายงานเสนอขึ้นมาที่ภูธรจังหวัดเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปครับ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ